สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบแบบสวยๆกันเลยนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมี กรรไกรนะคะ มีแหนบแล้วก็มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสองสีลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ แบบนี้ จากนั้นพับริบบิ้นนะคะ ลงมาสิบเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ แบบนี้แล้วก็ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ เส้นสั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปดึงออกมากว้างๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ ตรงนี้นะคะ พับขึ้นมา เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมาค่ะ แบบนี้ เส้นยาวด้านบน พับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้นะคะ สอดตรงนี้เพื่อนๆก็ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ตรงนี้ ให้เพื่อนสอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอดเข้าช่องตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านบนตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ สอดเหมือนกันนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย แล้วก็ จะได้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย เราก็จะได้แบบนี้ เราก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมานะคะ แบบนี้ เราจะมาทำกลีบนะคะ ตรงนี้กันเลย กลีบด้านนอกนะคะ ทั้งสี่กลีบนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็จับลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ ทำเส้นด้านบนค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วชี้เราดันไว้นะคะ ประคองตรงนี้ไว้ค่ะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ เพื่อนๆก็ปล่อยมือนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ ใช้นิ้วชี้ดันนะคะ ดันกลีบให้ตั้งขึ้นนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นมากค่ะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ เส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดตรงนี้ ดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบขึ้นมานิดนึงค่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ ตรงนี้พับริบบิ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ สอดตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดตรงนี้ค่ะ เพื่อนก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ดันกลีบให้ตั้งขึ้นนะคะ แบบนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันนะคะ ทั้งสี่กลีบนะคะ เราจะได้ประมาณนี้เลย แบบนี้ แล้วก็จะนำริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ที่เราตัดไว้สี่เส้นมาสอดใต้เส้นสีชมพูนะคะ เพื่อนๆก็จับแบบนี้ พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ แบบนี้ เราจะสอดด้านล่างของตรงเส้นสีชมพูตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็นำริบบิ้นนะคะ ที่ตัดนะคะ มาสอดตรงนี้ ใต้เส้นสีชมพูตรงนี้ค่ะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ จะชนกับมุมตรงนี้พอดีนะคะ แบบนี้ ชนกับมุมตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สอดนะคะ พับริบบิ้นตรงนี้ลงมานะคะ แล้วก็สอด เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอดนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็สอด เราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เขาโผล่ออกมาแล้วก็ใช้นิ้วเราดันนะคะ เข้าไปนะคะ แบบนี้ เราจะได้สองเส้นคู่นะคะ แบบนี้ เส้นสีเหลืองจะอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะจับริบบิ้นมาซ้อนกันนะคะ เราก็จับริบบิ้นคู่ที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ คู่ที่หนึ่งนะคะ คู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สามทับคู่ที่สองค่ะ คู่ที่สี่ทับคู่ที่สามนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นซ้อนทับกันนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเพื่อนๆนะคะ ก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านขวามือ พับริบบิ้นลงมามือซ้ายจับ ช่วยจับประคองนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ เราจะหมุนตรงนี้ให้แน่นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดเกสรเบาๆนะคะ เกสรเราจะได้ไม่เด้งนะคะ ดึงตรงนี้ให้ตึงๆนะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้แน่นค่ะ เราจะหมุนประมาณหนึ่งรอบถึงหนึ่งรอบครึ่งนะคะ ตรงนี้คือหนึ่งรอบค่ะ เพื่อนก็หมุนออกมานิดนึงค่ะ หมุนนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ ประมาณนี้ สีเหลืองประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ทำเส้นสีชมพูก่อนนะคะ เส้นสีเหลืองเราจะปล่อยไว้นะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นเส้นสีชมพูค่ะ ปล่อยคู่ที่หนึ่งออกมาลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ทำเส้นสีชมพูนะคะ เพื่อนก็พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย แล้วก็สอดช่องนี้ มุมนี้นะคะ ตรงกลีบตรงนี้เลย แนะนำให้เพื่อนๆใช้แหนบช่วยสอดนะคะ ถ้าสอดยากนะคะ แบบนี้ก็ดึงนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สองนะคะ คู่ที่สองเพื่อนๆก็ปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ ทำเส้นสีชมพูนะคะ เส้นสีเหลืองปล่อยเขาไว้แบบนี้เลย พับริบบิ้นลงมาค่ะ ดึงมาตรงๆ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ สอดมุมนี้เลยนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ คู่ที่สามนะคะ ปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ทำเส้นสีชมพูนะคะ เพื่อนๆก็ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาแบบนี้ค่ะ สอดตรงนี้ คู่ที่สี่นะคะ ทำเส้นสีชมพูนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ ดึงมาตรงๆ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้ เพื่อนๆก็ ดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ กดเกสรเบาๆนะคะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงมุมตรงนี้ให้กระชับค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ดึงเลยนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบสีเหลืองกันเลยนะคะ กลีบด้านในนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็จับให้ถนัดมือนะคะ แล้วก็จะทำเส้นตรงนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือตรงนี้ จับแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะสอดตรงนี้ค่ะ เส้นสีเหลืองเส้นที่สองจะอยู่ด้านล่างนะคะ เราจะข้ามมาสอดตรงนี้ ข้ามเส้นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้มาสอดตรงนี้ค่ะ ตรงกลีบที่สองนะคะ ตรงนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ จะอยู่ด้านบนนะคะ จะอยู่ด้านบนของเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็ใช้แหนบนะคะ ใช้ด้านปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่างนะคะ เพื่อนก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เราจะดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ จะยังไม่ดึงแน่นค่ะ แบบนี้ เส้นที่สองนะคะ เพื่อนๆก็ดึงริบบิ้นนะคะ พับมา ดึงมาตรงๆแบบนี้เลย มาทางขวามือลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สามจะอยู่ด้านล่างค่ะ สอดมุมนี้เลย มุมนี้นะคะ ตรงนี้ สอดริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ ตรงกลีบนะคะ ตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ ก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ดึงหลวมไว้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สาม พับริบบิ้นมาตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงๆแบบนี้ เพื่อนก็พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้ ตรงเส้นที่สองนะคะ ตรงกลีบที่สองนะคะ ตรงนี้ ด้านบนของกลีบนี้นะคะ ด้านบนของเส้นนี้นะคะ ข้ามมาค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ ดึงมาตรงๆแบบนี้ แบบนี้เลย พับปลายริบบิ้นค่ะ สอดด้านในนะคะ ของกลีบที่หนึ่งเลย สอดเข้าไปด้านในของกลีบที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ด้านในของกลีบสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆต้องใช้แหนบช่วยดันนะคะ กลีบสุดท้าย เส้นสุดท้ายนะคะ ก็จะสอดยากนิดนึง แบบนี้ค่ะ ดันตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ไล่ดึงนะคะ ให้เพื่อนไล่ดึงกลีบนะคะ ให้เท่าๆกันเลย เพื่อนๆจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะได้กลีบประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ ที่ใส่เหรียญไปแล้วก็ให้ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้ ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เพื่อนๆจะนำเหรียญมาวางเลยก็ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้ แต่เราจะเหลือริบบิ้นไว้แค่สี่เส้นลักษณะนี้ค่ะ เราจะสอดริบบิ้นสองเส้นคู่นี้นะคะ สองเส้นนี้ สีเหลืองกับสีชมพูนะคะ เราจะสอดเก็บนะคะ เราจะสอดแล้วก็จะตัดออกนะคะ เพื่อนๆจะไม่สอดก็ได้นะคะ จะนำเหรียญมาวางแล้วสานลายขัดเลยก็ได้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ ตัดออกนะคะ สองเส้นที่เราสอดเมื่อกี้นะคะ ตัดออกเลย เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังก็ นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้แล้วก็สานลายขัดนะคะ แบบนี้เลย อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนนำเทปใสนะคะ มาติดด้านล่างนะคะ ติดการริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ แบบสวยๆนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดออกนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ